สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับข้อแปดถึงสิบสองผมให้หัวข้อวันนี้ว่าสรรเสริญพระผู้ช่วยกู้อิสราเอล พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ดีงามและพระองค์ก็แสดงออกโดยการช่วยกู้คนของพระองค์มันเป็นเรื่องหลักจุดหนึ่งครับสำหรับอิสราเอลก็คือการช่วยกู้ของพระเจ้าพระคัมภีร์ในหนึ่งร้อยสามสิบห้าข้อแปดถึงสิบสองได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่าพระองค์ผู้ทรงสังหารลูกหัวปีของอียิปต์ทั้งคนและของสัตว์อียิปต์เอ๋ยผู้ทรงให้หมายสำคัญและการอัศจรรย์ท่ามกลางเจ้าให้ต่อสู้กับฟาโรห์และบรรดาข้าราชการของพระองค์ท่านพระองค์คือผู้ทรงตีประชาชาติเป็นอันมากและทรงสังหารกษัตริย์ผู้ทรงฤทธิ์คือสิโหนพระราชาของคนอโมไรต์และโอกพระราชาของบาชานและบรรดาราชอาณาจักรแห่งคานาอันและประทานแผ่นดินของเขาทั้งหลายให้เป็นมรดกเป็นมรดกแก่อิสราเอลและประชากรของพระองค์ พระคัมภีร์ตรงนี้ได้กล่าวกับเราบอกว่าที่เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงช่วยกู้นั้นอันที่หนึ่งสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำคือทรงปลดปล่อย ทรงปลดปล่อยประชากรของพระองค์จากการเป็นทาสพระคัมภีร์ตรงนี้ในข้อที่แปดข้อที่เก้าบอกว่าพระเจ้าจัดการกับจุดอ่อนของอียิปต์ก่อนหน้านี้มีอัศจรรย์มากมายที่พระองค์ได้ทรงกระทำในอียิปต์แต่พระองค์จัดการที่จุดอ่อนของอียิปต์คือจัดการที่บรรดาบุตรหัวปีขอบคุณพระเจ้าครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์จัดการตรงจุดอ่อนนั้นเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ล่วงรู้พระองค์เป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์วันนี้เหมือนกันครับถ้าเราต้องการติดตามพระเจ้าเรารู้ว่าพระเจ้าของเราเนี่ยนะครับเป็นพระเจ้าที่เป็นที่ปรึกษาพระองค์ทรงทราบดีว่าควรจะทำอย่างไรเดินไปจุดไหนและโจมตีศัตรูอย่างไรเรารู้ว่าซาตานมันน่ากลัวนะครับพระเจ้าก็ให้เราโจมตีอย่างถูกต้องข้อที่เก้าครับพระองค์ปลดปล่อยเราออกมาจากมหาอำนาจของโลกตอนนั้นพระคัมภีร์ว่าอียิปต์ทรงให้หมายสำคัญพระองค์ทรงต่อสู้กับฟาโรห์และข้าราชการของท่านเวลานั้นอียิปต์คือมหาอำนาจของโลกวันนี้เหมือนกันพระองค์ทรงปลดปล่อยเราจากมหาอำนาจครับคือซาตานซาตานคือมหาอำนาจที่แท้จริงด้านจิตวิญญาณและพระองค์ทรงปลดปล่อยคนของพระองค์ออกมาสิ่งที่สองครับพระองค์ทรงนำชัยชนะไปยังประชากรข้อสิบ สิบเอ็ดได้พูดถึงพระองค์ทรงตีชนชาติมากมายกษัตริย์สังหารกษัตริย์ผู้ทรงฤทธิ์หมายความว่ามีอำนาจมีพลังความสามารถทั้งหลายพระเจ้าจัดการใครบ้างครับอันแรกเลยพระคัมภีร์บอกว่าสิโหนสิโหนคือใครสิโหนก็คือกษัตริย์องค์แรกครับที่ไม่ยอมให้อิสราเอลนั้นเดินทางผ่านดินแดนของเขาอิสราเอลขอเดินทางผ่านสิโหนไปเพื่อจะเข้าไปยังแผ่นดินคานาอันที่พระเจ้าเตรียมไว้แต่สิโหนไม่ยอมครับเนื่องจากเขาไม่ยอมและยังกลั่นแกล้งด้วยนะครับพระเจ้าก็เลยจัดการให้สังหารซะทั้งสิโหนทั้งโอกโอกเนี่ยก็คือกษัตริย์ที่อยู่ใกล้เคียงกันและหลังจากนั้นก็เป็นบาชานและแผ่นดินคานาอันทั้งหมดทำให้สามารถกลุยทางเข้าไปสู่คานาอันได้พระเจ้านำชัยชนะมาให้ประชากรของพระองค์พระองค์ไม่ใช่เริ่มต้นแต่พระองค์ทรงนำชัยชนะจนถึงที่สุดวันนี้เหมือนกันครับพระเจ้าพระองค์ไม่ได้ให้เราแค่ชัยชนะเมื่อเริ่มต้น ชัยชนะจากความผิดบาปพระองค์จะนำเราจนถึงสุดท้ายเข้าในแผ่นดินของพระองค์นั่นซึ่งประการที่สามครับพระองค์ประทานมรดกแก่ชนชาติของพระองค์พระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าพระองค์นำอิสราเอลมาจนถึงคานาอันและที่คานาอันนั้นพระองค์ได้ทรงตีพ่ายทั้งหมดเลยครับโดยฤทธิ์อำนาจของพระองค์ขอบคุณพระเจ้าครับแผ่นดินที่พระองค์ได้ทรงสัญญาในข้อที่สิบสองบอกว่าทรงประทานแผ่นดินทั้งหลายให้เป็นมรดกหมายความว่าพระองค์ได้ทรงเอาแผ่นดินของคนเหล่านั้นแหละครับที่เคยตั้งตัวเป็นศัตรูก็ให้มาเป็นประชากรของพระองค์พระองค์ประทานมรดกให้พระองค์ประทานสิ่งดีๆให้พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองดูแลรักษานำชัยชนะมาวันนี้ที่เราสรรเสริญพระเจ้า เราไม่ได้สรรเสริญพระเจ้าเพียงแค่อิสราเอลที่ปลดปล่อยออกจากการเป็นทาสนำเราเป็นประชากรของพระองค์แต่พระองค์ทรงประทานมรดกที่สำคัญมากกว่าแผ่นดินอิสราเอลก็คือสวรรคสถานพระองค์ได้ประทานเราถึงที่นั่นดังนั้นเองเราจึงต้องสรรเสริญพระองค์มากกว่าอิสราเอลครับเพราะพระเจ้าได้ให้สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่เป็นนิรันดร์ให้กับเราขอสรรเสริญพระเจ้าทั้งในโลกนี้และในโลกหน้าอธิษฐานด้วยกันครับ ขอบคุณพระองค์เจ้า ที่พระองค์ทรงช่วยกู้ข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงช่วยกู้อิสราเอลจากการเป็นทาสนำชัยชนะมาพระองค์ประทานมรดกให้ข้าแต่พระเจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ช่วยกู้คนของพระองค์เสมอขอโปรดให้ข้าพหลายตระหนักในสิ่งเหล่านี้และสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดใจเสมออธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเจ้าพระครับ